สวัสดีค่ะบรรยากาศร่มๆพี่น้องค่ะสวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะเด้อเช้ากับเช้าปันไดเนาะค่ะเนาะกับประมาณ7 โมงนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามื้อนี้บ่แม่นหยังดอกนอนตื่นสวยมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ตื่นตี 3ตื่นมาหยอกกับลูกแล้วก็นอนแล้วก็ยาวเลยพี่น้องค่ะคือสิแม่นแบบเมื่อยเจ็บคิงเสียหยาแล้วก็เลยสิมาแต่ก็มีแห้งร่างกายเลยเด้พี่น้องค่ะร่างกายเข้าเนื้อเข้าที่แล้ว บ่ปวดบ่หยังแล้วบ่คือมื้อแรกมื้อแรกปวดเบิดคืน
สวัสดีครับ แต่ว่าก่อนนั่นก็เสื้อตัวนี้บ่เป็นเสื้อตัวเมื่อวานเด้อครับพี่น้องมีเสื้อแดงหลายโตแต่มันคือกัน
โอเค
<laughs> เดี๋ยวปัจจุบันตัวเดียวกัน เพื่อนประวัติมาแล้ว
ตะวัน สิไปไสนะ ฮะ มันบ่เกิด
ปาวันเพิ่นมา
จะเห็นบ่น่ะ
เบิ่งเพิ่นเห็นปาวันเพิ่นพี่น้อง
ยายบ๊ายบ
<laughs>
ข้อยกำลังสิเสียหญ้าตืมข้อยสิขยายบักพริกออกอีก
าย เดี๋ยวสิมาเอาเบี้ยให้ตูอยู่
แม่เจ้าหาไม่ยังนั่น
เออมาเอาเบี้ยพระอีตูไปปลูกโลด
เออ
แม่
เฮากะแล้ว
พวกกันบ่ว่างซะดอก
โอ้ย
เอาทักทายพี่น้องเนี่ยครับ
ปากมาแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
สวัสดีค่ะตะวัน
<laughs>
เอาบ๊ายบายแล้ว
สไตล์ข่อยวะดิ
เออ
คนเอาข้าวสารมาให้ข้าวใหม่บ่อันข้าวที่เกี่ยวอันนี้
เออ
เอาไปสีแล้ว
โอ้ยล่มไรพี่น้องไง
โอ้ย
เอาโอเคพี่น้อง
ไปโลเติบแล้วนี่
ขอบคุณเด้อครับเดี๋ยวมีแนวให้คือกัน
บ่อันถ้ากับ
<laughs>
เอา เสียออกให้เบิดแล้วนี่สิขยายบักพริกพี่น้องเอ้ย FC บอกว่ามันจุ่มกันโพดแล้วกัน แม่นอยู่ต้นมะฮูเขาก็ปลูกที่เขาลืมคุณพ่อแป๊บเกินมันมีงามันออกมาแบบนี้เนาะ ก็ยังว่าละคนเห็ดบ่เป็น <laughs> ที่นั่นก็ตั้งให้อภัยคนเห็ดบ่เป็นคนไม่รู้แสดงว่าไม่ผิดนะคะใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับ
ถ้าหาก FC เพิ่นบอกมากกับน้องมนต์ต้องเอาออกอีกนะเขาก็ต้องเฮ็ดตามคำเพิ่นบอกพี่น้องค่ะ คนไม่รู้ก็แสดงว่าไม่ผิด พอหอบออกไปแม่จะถาก
นั่นคือเขาใหม่
เข้าไม่ ถ้ามันแห้งอ่ะชุ่มใจนั่นลุกบึนบึนบุญ ถ้าสิเอาออกก็เอ้ย บ่ไหวดอกพี่น้อง มันย่านักแต่ข่อยต้นไม้เขาบ่ปลูกใกล้ดอก
มันไม่ย่อนะดอกมันขันเดียวไปเอาไปได้อยู่แต่ว่ามันบ่งไว้ขยะเหมาะแล้ว
แม่นบ่ยุ่งง่ายหรอก
เอาไว้ทางหน้าบ้านก็บ่ได้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าบ่เอาขยะไว้หน้าบ้าน อันเอาไปทางพูดมันใกล้เฮียนน้อง แม่นมาล่ะเขาต้อง
แม่นอยู่กับเขาพัดที่
ย่านเพิ่นไฟเขาเฮียนเขาเจ้า
เอาเฮือนเพิ่น
มันเลยต้องมีเหตุผลเลยไว้นี่พี่น้อง
ทั้งมุมเบื้องนั้นกับบ่ได้ มุมเบื้องนั้นมันเป็นห้องน้ำมันสิถึงเฮือนเขาแหละปัญหา
ว่าเฮียนใกล้กัน
เพื่อนใกล้กันนี่ต้องระมัดระวังพี่น้อง
แต่เขาเผามันก็เขาเงี้ยนเขาเลยเลย คันเอาไปทางพุ่นมีมองเดียวเหมาะที่สุดคือมองนี้ ไปทางพุ่นมาว่านาเฮียนอีก
หมวกเจ้าบ่มีบ่หมวกทหารเจ้านี่อยู่สิได้
มีเดี๋ยวเขาเอามาให้
ไม่ค่อยใส่แน่นาค่อยสีดำ
โอเค
เออค่อยสิบ่งาม แล้วสิเป็นเมียผู้ให้เด้
อะไร
ได้เฮ็ดแล้วก็มีความสุขเลยพี่น้องเฮ็ดกับอันนี้ มีความสุข ได้เห็นฝีมือเจ้าของ ปลูกมักพริกนี่แหละมักพริกมันอยากแพงพี่น้องเอ้ย อีกอย่างเจ้าของมักกินน้ำ
เอาแม่
ลูกไป งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มทางน้ำตา ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้าน ถึงบ่ได้ จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โต ถึงบ่ได้ใส่ชุดหรูหรา <laughs> แต่ก็ยังก็ร้องก็บ่เป็นละบัดนี้ ข่อยได้เป็นงานแต่งไม่มี นี่แหละเขาเรียกว่าคู่ทรหด
อยู่ที่คนสองคน
ใช่
เอาใจกัน
คู่ชีวิตอยู่ที่คนสองคน14 15 ปี14 ปีแล้วเนาะ ข่อยกับผัวข่อย ใครจะว่ายังไงเราก็ยังอยู่ด้วยกัน มั่นคง
เนาะ
เขาต้อง
เอาเบิ่งอันนี้ เนี่ย
เอาเป็นอะไร
ก็มือพ่ออันบ่ายไงที่บอกให้ฟัง
เอามือเป็นแผลสิ มามามา มือเราเป็นแผลนั่นพี่น้องอันนั้นบาดมือเพิ่น ลายมือแล้วล่ะ อัดเลยอยากได้หมวกบานนี่เกิบกับบ่ใส่เกิบบ่กระไดคู่เลี้ยงกัน โอ้ยนะเอาซะ แม่เอาให้
ไอ้หมวก
อยากได้ก็เอาลูกเอา ไปยามเอาบัดนี้ ถ้าหมอแม่สิเสียหญ้าลูก เอาอันพ่อเอาเกิบให้ลูกใส่เนี่ยหันสีชมพูนะไปให้พ่อเอาเกิบให้ใส่ไปลูก
เอา ลงไปกันไปญาติหมวกเจ้าบอก
อยากได้หมวก สาวน้อยเอ้ย สาวน้อยมาหน้า
จับด้ามเสียมด้ามเสียมมันงัดนะเอาด้ามจก บานมันเลยเปิดปากออกอีก
ดินนี่มันเล่าเด้อพี่น้อง แข็งแข็งเขาไม่อยากพากเรื่องดิน แข็งคักแข็งแน่ ก็สิขยายออก ต้นบักพริกประมาณ20ขุม ประมาณ20ขุม น้องหุงเขาก็เสี้ยวออกให้มันห่างกันอย่างละเมตร
นั่นเดี๋ยวก่อนจะ ไปแล้วก่อนจะมาเก็บให้ เลือดข่อยมันออกว่าเศร้า
พ่อพ่อ พ่อเอาประมาณต้นไปเผา
มาใส่อีก
นี่มันต้น เขาขุดได้
มันเป็นหยังมันเป็น
ตอไม้ค่ะ
อ๋อ
มันคือมันพี่น้องคะนี่ เออเห็ดเพียงเด้เนาะนะ นางงามชลาตันข่อยนี่ฮะ ไปแกงไปตำบังหุงหยังเด้เบิ่งกันนะ จะนั่งเจ้าดื้อจะน้อง มันดื้อโคตรแม่ก็บ่ไหวเด้ ใจเย็นไป ใส่หมวก หมวกแม่ทุกคนเอาไปถึงแต่ละพ่อ ขนานพักบอกพอเห็ดบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง เห็ดใหญ่บ่ได้ ดื้อเห็ดนะ แม่เลี้ยงไก่ต้องได้อ้อมตะข่ายไว้ เป็นสัตว์
ใครเขียวออก
ตอนละเบิด ตะเบิด อีหล่าก็ไปเอาเลยแม่ลูกจะพัดไปเห็ดปิวไปเพียง จ้องหัน เปิดใส่น้ำให้มันเป็น เอาพี่มา เสียหยาแถวนี้ให้มันแล้วมึง จะลบจะลบจะลบช้าอะไรอยู่ จะลบจะลบจะลบ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ปลูกตามดีตามเกิดเพียงไม่ได้สนใจเลยได้ตัวนี้หันหดน้ำอย่างเดียว
สำหรับคลิปนี้เฮาก็ทำการพรวนดิน ถางหญ้าสิเฮ็ดหนานผักเนาะ ปลูกกับแมลงที่เจ้าสิขยับหยังก็เจ้าเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ
ขยับต้นมะพริกค่ะแล้วก็ขยับต้นมะฮุ่ง
เออมันยังไงอีผ้าเฮ็ดยำนั่นน่ะเนาะ
แม่นค่ะแม่น
<laughs> โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
ต่างเมืองบรรยากาศร่มขนาดมื้อนี้เนาะแม่เนาะ